สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะ กับช่อง Pue-On Family Channel จ้า วันนี้เราจะไปกันที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงสองกันนะคะ คือวิทยาเขตบางนานั่นเองจ้า ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่เราจะเดินทางไปที่นั่นนะคะ เราจะเดินทางจากบางบัวทองนะคะ นนทบุรีนะคะ เรานั่งรถ หนึ่งศูนย์สองสี่ มาลงที่คลองบางไผ่นะคะ แล้วก็จะไปต่อรถไฟฟ้านะคะ ก็คือบางใหญ่เตาปูน แล้วก็เตาปูนสุขุมวิทนะคะ ก็คือเอ่อซื้อบัตรทีเดียวเลยค่ะ จาก อ่า บางใหญ่นะคะ ไปลงสุขุมวิทนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงประมาณ สิบโมงนะคะ ก็คนก็ค่อนข้างที่จะน้อย เพราะว่าเราขึ้นที่ต้นสายนะคะ แต่ก็สะดวกสบายในการเดินทางมากๆค่ะ ไปดูกันค่ะว่าเราจะไปถึงมอรามกันกี่โมงนะคะ
สถานีต่อไป สถานีตลาดบางใหญ่ Next station ตลาดบางใหญ่
มาถึงสถานีเตาปูนแล้วนะคะ เราก็จะลงไปขึ้นรถ อ่า ไปสุขุมวิทกันนะคะ ถึงที่รอรถแล้วค่ะ ก็คือคนก็ค่อนข้างเยอะเนาะสถานีนี้ ก็มาต่อแถวกันเพื่อรอขึ้นรถค่ะ มาถึงแล้วจ้า สถานีสุขุมวิทก็อาจจะงงๆอยู่นะคะ เราก็จะเดินไปขึ้นรถที่อโศกอุดมสุขอีกต่อหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะไปยังไงก็ถามพี่รปภเขานะคะ ก็จะบอกว่าให้เราเดินไปทางไหนนะคะ ถ้าใครไม่ทราบ ถามได้เลยจ้า จะได้ไม่งงนะคะ
อ๋อก็เหรออ๋อแกบอกว่าอ๋ออันนี้ทางออกใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่นี่อันนี้ใช่ไหมอ๋ออ๋ออ๋อนี่ใช่ไหม
อืม
อ๋อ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 
จะเดินวนทำไม
ก็ไม่รู้เนาะอ้าวอ๋อจอดได้เหรอก็ไปซื้อ
อโศกไปไหนล่ะ
อืมทางออกที่สาม
ซื้อบัตรตรงไหนไม่แน่ใจ
เหรอ
ตามหาที่ซื้อบัตรนะคะ เจอแล้วจ้า เราก็จะไปซื้อบัตรกันนะคะ จากแยกอโศกไปที่อุดมสุขกันนะคะ คนละ ห้าสิบ บาทจ้า
ไปแยกอุดมสุขไม่เห็นมี อโศก อ่อนนุช อุดมสุขนั่นไง E E หนึ่งสอง E หนึ่งสอง อ่า อันนี้
เรียบร้อยจ้า ไปกันเลยจ้า ไปหาทางขึ้นรถกันนะจ๊ะ เจอแล้วจ้าที่รอรถนะคะ เราก็จะมาต่อแถวรอรถ รอขึ้นรถกันเหมือนเดิมจ้า ถึงแยกอุดมสุขแล้วนะคะ เราก็จะลงมาขึ้นรถเมล์นะคะ ก็คือขึ้นฝั่งเดียวกับที่เราลง อ่า รถไฟฟ้าเลยนะคะ เราก็จะมาต่อรถเมล์สาย สี่หก นะคะ สามแปด หรือ สี่แปด ก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราขึ้นสาย สี่หก มาถึงหน้ารามเลยค่ะ ก็ถึงแล้วจ้า รามคำแหง วิทยาเขตรามคำแหง วันนี้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นวันปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ วิทยาเขตบางนานั่นเองจ้า คุณแม่ก็เลยพาน้องมานะคะ อยากมาดูมหาลัยด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะน้องขึ้นไป อ่า ปฐมนิเทศสำหรับคณะนิติศาสตร์อยู่นะคะ อยู่ที่ตึก เอส เค ค่ะ ข้างๆตึกนี้นะคะ เขาก็จะมีโรงอาหารนะคะ ค่อนข้างใหญ่นะคะ เข้าไปหาอะไรทานกันได้เลยจ้า วันนี้ค่อนข้างคึกคักนะคะ ตั้งแต่ทางเข้ามหาลัยนะคะ จะมีรุ่นพี่นะคะ เขามาตั้ง อ่า โต๊ะเพื่อรับสมัครน้องๆนะคะ ให้เข้าค่ายกับพวกพี่ๆนะคะ ใครสนใจจะเข้าค่ายไหนก็ไป อ่า หารุ่นพี่กันได้เลยจ้า น้องปฐมนิเทศเสร็จก็ประมาณ สิบห้านาฬิกานะคะ เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วจ้า สรุปก็คือเรา เอ่อ ไปกลับประมาณ สี่ชั่วโมงนะคะ สี่ชั่วโมงนิดๆ ถ้ารถไม่ติดนะคะ ค่ารถไฟฟ้าจากบางใหญ่มาถึงสุขุมวิทนะคะ คนละ สี่สิบเก้า บาท จากแยกอโศกมาอุดมสุขคนละ ห้าสิบ บาท รถเมล์คนละ สิบ บาทนะคะ ค่ารถไปกลับก็ตกประมาณคนละ สองร้อยสิบ บาทถึง ยี่สิบ บาทนะคะ ก็ไม่น่าจะเกิน สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตค่ารถไฟฟ้าใหม่อีกรอบนะคะ เพราะว่าเห็นว่าจะมีการปรับราคาขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า